มาครับผมแล้วมีคูณหกเข้ามาครับผม คูณหกเข้ามาอย่างนี้ก็โอ้โหหน้าผู้หญิงจ่ายเยอะอีกแล้วแล้วคูณหกตบเข้าไปที่สี่หมื่นห้าเป็นไงครับผมมาสูตรนี้ไม่มีพลาดแน่นอนถ้าใครมาดูผมไว้นะครับผมคลิปนี้ เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนี่เราอยู่กับเกม Super Golf Drive นะครับผมมา เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่าเป็นไงเป็นไง คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ bet สักสิบสิบสิบห้ามีไหมสิบห้ามียี่สิบอ่ะยี่สิบก่อนยี่สิบก่อนยี่สิบก่อนชิวๆเบเบกันไปก่อนนะครับผมค่อยๆไหล ค่อยๆไหลกันไปก่อนนะครับผมว่าถ้าไม่ไหลเดี๋ยวเราเข้ากระสูตรทันทีเดียวเลยนะครับผมมา สักสิบทีนะครับผมถ้าไม่ไหลก็เข้าสู่ทีเดียวเลย นะว่าจะเข้าหรือเปล่า มาครับผม ต้องไหลหน่อยแหละ เดี๋ยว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 มันจะหมดไม่ไหลให้เลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ไหลให้เลยเหรอขอสิบบาทก่อนละกัน เฮ้ยเอาดีขอเป็นห้าบาทก่อนละกัน สักทีดิ เออมาหน่อยมันต้องมาหน่อย หวดไป เออแล้วคูณห้าเข้าไปเออ ไหลไหลนะไหลแต่ไหลเบาแม่ไหลแต่ไหลเบา เออ ออกเป็นสิบไปครับผม
대박!
เออ
멋지네요?
ไหลหน่อยมันต้องไหลไหลหน่อยแม่ มันต้องไหลไหลหน่อย อุ้ยวายมาเอาแล้วครับผมขอโชคดีเจอวายเลยงั้นก็ขอเข้าสูตรเลยแล้วกันนะครับผมให้กดวายนะครับผมสิบทีนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบนะครับผมมา เข้าสูตรทีเดียวเลยนะผมแล้วมาดูกันว่าสูตรเป็นยังไงนะผม เริ่มที่เบ็ดสิบบาทก่อนนะฮะ แล้วเราจะค่อยๆไหลไปนะผม อ่า หวดเข้าไปครับผมคูณห้า หวดเข้าไปแล้วอุ๊ยแล้วหน้าผู้หญิงจ่ายแล้วคูณห้าพันไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมแตกพันละเออ เอาสิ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  เป็นไงล่ะมันต้องให้เข้าสูตรใช่ไหมอ่ะมันต้องให้เข้าสูตรใช่ไหมอ่ะขึ้นมาห้าสิบเลยแต่แรกเกือบซวยนะแต่แรกเกือบซวย เอาละ คูณอะไรครับผมคูณเท่าไหร่ครับผมสองสิบแปดสิบแปดครับผม และเอออกแล้วคูณแปดด้วยเป้งเข้าไปครับผมสามพันแปด เอาหยิบแล้วแล้วแปดต่อเลยผมสามร้อยยี่สิบนะครับผม ก็บอกแล้วว่าถ้าเข้าสูตรแล้วจะรู้เรื่องนะผมแต่แรกเกือบซวยจริงๆนะผมแต่เพราะว่า ได้สูตรนี้มานะผมทำตามผมดูสูตรนี้ได้เลย นะครับ ดูดิครับผมทำตามสูตรนี้พลาดที่ไหนอะ ทำตามสูตรผมพลาดที่ไหนนะ ถ้าดูจนจบนะครับผมไม่บอกเลยไม่มีพลาดแน่นอนนะผมสูตรผม และดูหมดเข้าไปแล้วคูณห้าแล้วผมมาแปดพันดูดิ ดูดิครับ ของจริงไหมล่ะของจริงไหมล่ะ บอกแล้วว่าสูตรนี้ไม่มีพลาดนะผมมา เดี๋ยวผมขอดอกสุดท้ายนะผมมาดอกสุดท้ายนะผมว่า เป็นยังไงนะผมขอ bet ขอ bet เป็นเอ่อสามร้อยก่อนแล้วกันนะผมสามร้อยเลยนะ ไปครับผม มาครับผมแล้วมีคูณหกเข้ามาครับผม คูณหกเข้ามาอย่างนี้ก็โอ้โหหน้าผู้หญิงจ่ายเยอะอีกแล้วแล้วคูณหกตบเข้าไปที่สี่หมื่นห้าเป็นไงครับผมมาสูตรนี้ไม่มีพลาดแน่นอนถ้าใครมาดูผมไว้นะครับผมคลิปนี้ แม่ บอกแล้วครับผมมีของดีผมบอกต่อแน่นอนอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะผมและเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผมเราไปเต็มที่ สี่หมื่นห้าร้อยนะผม